สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับครูอ้อยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนการบวกกันก่อนนะคะ โดยครูจะทบทวนในเรื่องของการบวกจำนวน 3 จำนวน กำหนดนะคะประโยคสัญลักษณ์การบวกมาให้ นักเรียนจะสังเกตว่าครูจะมีจำนวนมาให้นักเรียนทั้งหมด 3 จำนวนนะคะ มาดูวิธีการทำนะคะจำนวนแรกคือ 27,386 บวกกับ 32,409 นะคะ และบวกด้วย 9,463 การบวกจำนวน 3 จำนวนในข้อนี้นะคะ ครูจะใช้วิธีการบวก 3 จำนวนพร้อมกันนะคะ โดยเริ่มจาก ใส่ตัวตั้งนะคะคือ 27,386 ใส่ตัวบวกนะคะ จำนวนที่ 1 ก็คือ 32,409 นะคะ และบวกด้วยจำนวนที่ 2 คือ 9,463 เครื่องหมายบวกเราจะใส่บรรทัดนี้นะคะลูก วิธีการทำนะคะก็ไม่ยากก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขนะคะให้มีหลักตรงกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันและหลักหมื่น วิธีการคิดเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยไปนะคะ6บวก9เท่ากับ15 15บวก3เท่ากับ18 18เราจะใส่8และทด1ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ8บวก0เท่ากับ8บวกกับอีก6เป็น14 14ทดกับอีก1นะคะจะได้เท่ากับ15เราจะใส่5และทดด้วย1ในหลักถัดไปทางซ้าย3บวก4เป็น7 7บวก4เป็น11มีทดอีก1เป็น12เราจะใส่เลข2นะคะและทดไปด้วย1ในหลักถัดไปทางซ้ายเช่นเคย ต่อไปค่ะในหลักพัน7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เป็น18มีทดอีก1เป็น19เราจะใส่9และทดด้วย1ในหลักถัดไปทางซ้ายมือซึ่งก็คือหลักหมื่นนะคะ2บวก3เท่ากับ5มีทดอีก1เป็น6นะคะเราก็จะตอบ 69,258 สำหรับการเรียนในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการลบจำนวนหลายหลักซึ่งจะมีอยู่นะคะคือการลบจำนวนหลายหลักไม่มีการกระจายและการลบจำนวนหลายหลักมีการกระจาย เราจะมาเริ่มนะคะโดยการลบจำนวน2จำนวนและเป็นการลบที่ไม่มีการกระจายนะคะ ตัวอย่างนะคะ 514,643 ลบด้วย 112,523 เรามาดูนะคะการแสดงด้วยรูปภาพ เรามีจำนวนอยู่นะคะ ตัวตั้งของเรานะคะคือ 514,643 จะลบออกด้วย 112,523 เราจะต้องหาว่ามีผลลบอยู่เท่าไหร่นะคะ เราจะเริ่มจากขั้นที่ 1 คือลบในหลักหน่วย ในหลักหน่วยนะคะ3ลบ3เราจะได้เท่ากับ 0 ขั้นที่2นะคะ เราจะลบกันในหลัก10 4ลบ2เท่ากับ 2 ขั้นที่3นะคะ เราจะลบในหลักร้อย 6ลบ5เหลือ1นะคะ ขั้นที่4ลบในหลักพัน 4ลบ2นะคะ เหลือจะเหลือ 2 ขั้นที่5ลบในหลักหมื่นนะคะ1ลบ1เหลือ 0 ขั้นที่6นะคะ ลบในหลักแสน เราจะเห็นว่าในหลักแสนนะคะ ตัวตั้งคือ 5 ตัวลบคือ 1 ผลลบจะเหลือเท่ากับ 4 นะคะ ดังนั้นนะคะ 514,643 ลบกับ 112,523 ได้ผลลบเท่ากับ 402,120 ต่อเลยนะคะลูก จะเป็นการลบจำนวน2จำนวน และเป็นการลบที่มีการกระจายนะคะ กำหนดประโยคสัญลักษณ์ให้ก็คือ 658,623 ลบด้วย 275,124 เรามาดูรูปภาพแสดงจำนวนกันนะคะ มีจำนวนอยู่ก็คือ 658,623 ลบออกนะคะ 275,124 เราหาค่านะคะว่าผลลบเป็นเท่าไหร่ มาเริ่มจากนะคะขั้นที่ 1 ลบในหลักหน่วย นักเรียนจะสังเกตว่านะคะ ในหลักหน่วย3ลบ4ไม่ได้ เราจึงมีการกระจายจากหลัก10นะคะ มาให้หลักหน่วยจะกลายเป็น 13 นะคะ ส่วนในหลัก10ที่เรากระจายไปจะเหลือค่าเพียง 1 ถูกไหมคะลูก เพราะฉะนั้น 13ลบ4เหลือ 9 ขั้นที่2นะคะ ลบในหลัก10 ในหลัก10นะคะ ค่าของหลัก10เมื่อสักครู่กระจายไปให้ในหลักหน่วยนะคะ จาก 2 จึงเหลือเพียง 1 1ลบ2ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องไปกระจายจากหลักร้อยมาให้ อีกนะคะ 1 จึงกลายเป็น 11 11ลบ2เหลือ 9 ขั้นที่ 3 ลบในหลักร้อยนะคะ ในหลักร้อยเมื่อสักครู่เรากระจายไปให้ในหลัก10ค่าของ 6 จึงเหลือเพียง 5 แต่ในหลักนี้นะคะ 5 สามารถลบ 1 ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 5 ลบ 1 จึงเหลือ 4 ต่อกันที่ขั้นที่ 4 ลบในหลักพันนะคะ ในหลักพัน 8 ลบ 5 เราไม่ต้องมีการกระจาย เพราะฉะนั้น 8 ลบ 5 จะเหลือ 3 ขั้นที่ 5 ลบในหลักหมื่นนะคะ ในหลักหมื่นจะสังเกตว่าตัวตั้งมีเพียง 5 นะคะ ตัวลบมี 7 เราลบไม่ได้ จึงต้องกระจายจากหลักแสนมา 100,000 นะคะ เป็น 15 หมื่น 15 หมื่นลบออกจาก 7 จะเหลือ 80,000 นะคะ ขั้นที่ 6 นะคะ ลบในหลักแสน จากหลักแสนถูกกระจายไปให้หลักหมื่นหนึ่งใช่ไหมคะ จาก 600,000 จะเหลือเพียง 500,000 500,000 ลบด้วย 200,000 นะคะคำตอบจะเหลือ 300,000 ดังนั้นนะคะ 658,623 ลบด้วย 275,124 ผลลบจะได้เท่ากับ 383,499 สรุปนะคะ การลบจำนวนหลายหลัก2จำนวน ให้เขียนจำนวนของตัวตั้งและตัวลบให้ตรงกันนะคะ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน เราจะต้องเริ่มจากหลักหน่วยใช่ไหมคะ แล้วจึงต่อไปที่หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ไปเรื่อยๆตามลำดับจนหมดจำนวนนะคะ ถ้าจำนวนในหลักเดียวกันของตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ จะต้องมีการกระจายตัวตั้งจากหลักที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมาเพิ่ม อย่างเช่นในที่นี้นะคะ หลักหน่วยมีเพียง 3 ใช่ไหมคะ ลบด้วย 4 ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการกระจายจากหลัก 10 มาให้นะคะ 1 จาก 3 จึงเป็น 13 13 ลบ 4 เหลือ 9 นะคะ ในหลัก 10 เมื่อถูกกระจายไปแล้วจาก 2 จึงเหลือเพียง 1 1 ก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวตั้งได้ จึงต้องมีการกระจายจากหลักร้อยมาให้นะคะ จาก 1 จึงเป็น 11 ในหลักร้อยจาก 6 ก็จะเหลือ 5 ใช่ไหมคะ 11 ลบ 2 เราได้ 9 ต่อไปในหลักร้อยนะคะ ค่าของ 6 ถูกกระจายไป 1 เหลือ 5 5 ลบ 1 เหลือ 4 ในหลักพันนะคะ 8 ลบ 5 ได้ 3 พอมาถึงหลักหมื่นเรามีตัวตั้งที่น้อยกว่าตัวลบ จึงต้องไปกระจายจากหลักแสนมาให้นะคะ จาก 5 เป็น 15 15 ลบ 7 จะเหลือ 8 ส่วนในหลักแสนเมื่อถูกกระจายไป 1 จาก 6 จึงเหลือ 5 5 ลบ 2 เหลือ 3 เมื่อเรียนจบใช่ไหมคะเราจะต้องมาทำแบบฝึกทักษะการลบกันนะคะให้นักเรียนหาผลลบ ข้อ 1 316,425 ลบด้วย 110,342 จะมีผลลบเป็นเท่าไหร่นะคะในการลบนะคะจะสังเกตว่าบาง หลักนะคะจะต้องมีการกระจายจากหลักไปทางซ้ายมือ มาดูผลลบกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ จะตรงกับของคุณครูไหมนะคะ คำตอบของเราก็คือได้ผลลบเท่ากับ 26,083 ต่อกันที่ข้อ 2 นะคะ 782,340 ลบด้วยนะคะ 214,531 นะคะ คำตอบของเราจะได้เท่ากับ 567,809 ต่อกันที่ข้อ 3 นะคะ 1,695,463 ลบด้วย 954,437 นะคะตัวเลขก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าในป.4 ของเรานี้นักเรียนจะเรียนค่าของจำนวนนับที่เกินแสนแล้วนะคะ มาดูคำตอบนะคะ ผลลบจะได้เท่ากับ 741,026 มาต่อกันด้วยการลบ3จำนวนนะคะ มาดูตัวอย่างการลบจำนวน3จำนวนนะคะ 775,958 นะคะลบด้วย 512,211 ลบด้วย 32,214 นะคะตัวตั้งของเราคือจำนวนแรกนะคะ 775,958 ลบด้วยจำนวนที่2คือ 512,211 นะคะนำ2จำนวนแรกลบกันนะคะได้ผลลบแล้วจึงลบกับจำนวนที่3ต่อนะคะผลลบจาก2จำนวนแรกก็คือ 263,747 มาลบต่อด้วยจำนวนที่3ก็คือ 32,214 ผลลบที่ได้ก็คือ 231,533 มอบหมายการบ้านกันต่อเลยนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า 56 ข้อ 3 ใหญ่แสดงการหาผลลบข้อ 1 และข้อ 2 นะคะตัวอย่างจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า 56 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอจบการนำเสนอการลบจำนวนที่มีหลายหลัก2จำนวนและการลบจำนวนที่มีหลายหลัก3จำนวน นะคะเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน